โอเคผมทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้อยู่ใน map Kaiju Universe นะผมเป็น map ที่ ช่วงนี้ผมค่อนข้างจะติดมากเลย ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าเพราะว่า map มันก็ไม่ค่อยจะมีคนเล่นหลายคน แต่ก็มาลองเล่นดูหน่อยละกันอันไหนก็ชอบเล่นแล้วแล้วก็ที่ผมหายไปนานประมาณ เกือบจะสัปดาห์หนึ่งก็คือผมติดสอบผมสัปดาห์นี้ผมติดสอบ แต่ตอนนี้สอบเสร็จแล้วก็ กลับมาทำคลิปแล้วผม อาจจะมาพูดในคลิปยาวที่จะมีคนฟังไหมเนี่ย ช่างมันแล้วกัน เข้าเลย โตเกียว แบบนี้ผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละครับผมไม่ได้เล่นแบบนี้ครั้งแรกนะ ก็คือตัวผมมันก็จะไปไกลแล้วแหละ โอเคมาแล้ว เพื่อนเปิดได้ สแปมตอนนี้สแปมไปเลย ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ก็แค่นี้แหละผมแบบนี้ โหยอันจะกลางบาเรียส่วนได้อีก แล้วเน็ตผมนี่ก็ไม่ค่อยจะดีซะด้วย โอเค แตกแล้ว ไหนเพื่อนอยู่นี้ ใส่กันหน่อยวะเพื่อน มานี่ ตูม ภารกิจในวันนี้ก็ มาที่ quest แล้วกัน mission อะไรดี daily โอเค เอาสาม เอาสองอันนี้แล้วกันทุกคนก็คือ ทำลายตึก150แล้วก็ฆ่าคน3คนโอเคทุกคน ซึ่งผมก็ใช้ตัวนี้แหละ ไป โอ้โห แต่ว่า รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้นี่คนน้อยนะเขาจะอยู่แค่โตเกียวกันด้วย งั้น มาที่อันนี้แล้วกัน ใกล้โตเกียวสุดละ ก็ต้องว่ายน้ำไปโตเกียวแหละทุกคน ไม่งั้นมันก็ แบบนี้เนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าเรา ไปเกาะสักเกาะหนึ่งแล้วเรา กลับไปที่หน้าเมนู เราจะไปเกิดเกาะนั้นซ้ำไม่ได้ ก็คือมันมีอีกวิธีหนึ่งคือกดเมนูเพื่อที่จะตาย แล้วก็ค่อยกลับไปโตเกียวใหม่ แต่ว่า ก็อยากเสียเวลาเลยทุกคน มาถึงแล้ว ไหนเพื่อน เล่นอะไรกันอยู่เพื่อน ขอแจมด้วย เอา โอ้โห ผมก็ที่จะรีเน็ตก่อนดีกว่าวะ เน็ตผมก็กากด้วย การเปิดโหมด ร่างสองมาเลยร่างยืนแล้วก็กระทืบไปหนึ่งที วิ่งวิ่งใส่เพื่อนระเบิดอุ้ยเขากลางโล่ แล้วไงอ่ะเพื่อนกลางโล่ กลางโล่ ตายเรียบร้อย เหลือนี้เหลือนี้เหลือนี้ไหวไหมนะ เหยียบไป โห เพื่อนเขาก็แรงอยู่นะ เราก็น่าจะสู้เขาไม่ได้ด้วยอย่างนี้นั่นโอเคแตก มากลับมาเกิดเกาะโตเกียวละ เหลือค่าคนอีกคนเดียว แล้วก็ไปไล่พังตึกก็น่าจะครบภารกิจแล้วแหละ ซึ่งคนคนเดียวก็คือนู่นไงเจอละ เฮ้ยเพื่อนมานี่หน่อยสิจะเอาไอ้ตัวนั้นก็ได้นั่นน่ะ กุ้งอ่ะ อันนี้มันคือตัวอะไรวะมันคือกุ้งอ่ะ อะไรไม่รู้แหละ แต่เอา สักตัวหนึ่งหมั่นไส้นะ ขออย่างนี้นั่น เพื่อนมานี่ดิเพื่อนอ้าวรู้ใจรู้ใจมา โหแรง แรงมาก ตัวนี้แรงจริงเหรอ ระเบิดตูม ระเบิดสักรอบนึง เอา เพื่อนเอาเพื่อนเขาไม่เล่นด้วย ไปเร็ว หาคนสู้ดีกว่าหันหลังมาเจอเลย หันหลังมาเจอเลยแล้วทำไมเน็ตมันกากะ ตีไป ตูม ตูม จะสู้มันได้ไหมเนี่ย หางทรายไป ตี ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อย จะตายแล้วโอ้โหกลางโล่ เอา แล้วเน็ตเป็นอะไรเนี่ย แตกแน่ๆเลยส่งนะเรียบร้อยโอ้โหเน็ตเป็นอะไรวะ มาเพื่อนเมื่อกี้นี้เน็ตเรากากไปหน่อยแต่ตอนนี้ก็จะกากอยู่ ว่าแหละ ว่าแล้ว เน็ตเรากากเกินไป เพื่อนมันจะหนีแล้ว เพื่อน ขอฆ่าหน่อยคิวเดียวโอ้โหเพื่อนมันหนีไปเลย ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะเซิร์ฟเนี่ย ไปหาไอ้ตัวที่อยู่ตรงนู้นก็ได้เอา คนเขาออกกันไปเกือบหมดแล้วทุกคนดูอย่างนี้ เหลือ 5 คน ทุกคนหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย โอเคทุกคนก็คือ ผมจะมาเปลี่ยนตัวที่หน้าเมนูผมแล้วก็เห็นว่า quest มันเสร็จไปแล้วเนี่ยทุกคน ก็คือ quest เสร็จแล้วเรียบร้อย2 quest นั่นก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็ จบคลิปเลยกัน